หมายคลองครับ ป่าบัวน้ำน้อยๆเราลองมาแซะเรือกันครับนะครับ BR Hunter ดูครับ หมายแรกโอ้โห ร้อยครับหมายแรกโดนเลย ฮัลโหล โอ้โหนี่เสียงเข้ากล้องเลยเนี่ยเราเนี่ยรู้ตัวปะเนี่ย เข้ากล้องเลยได้ปลามาโทรมาพอดีเลยเนี่ย โอเค ได้ครับผมครับเดี๋ยวยังไงจะโทรไป ครับ โอเคครับก็ ป่าเป็นป่าบัวเงี้ยครับนะครับ ก็เป็นที่แน่นอนครับ BR Hunter นี่ครับช่อน ไซส์สวยเลยครับไซส์กำลังดี สวยงามสุดยอดครับนี่ครับ BR Hunter ที่พอดี นัดโทรมาสายเข้านิดนึงครับก็เป็น2ใบข้อครับนี่ครับ BR Hunter แน่นอนครับผลงานสุดยอดครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ BR Hunter ยอดครับ